หมวด สาม คณะกรรมการ ส่วนที่ หนึ่ง คณะกรรมการนโยบายการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ มาตรา ยี่สิบ ให้มีคณะกรรมการนโยบายการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ ประกอบด้วย หนึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง หรือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมอบหมาย เป็นประธานกรรมการ สอง กรรมการ โดยตำแหน่ง ได้แก่ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ปลัดกระทรวงการคลัง ปลัดกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจ และสังคม เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณอัยการ สูงสุดอธิบดี กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบาย รัฐวิสาหกิจ ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน และเลขาธิการคณะกรรมการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สาม กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนไม่น้อยกว่า ห้า คน แต่ไม่เกิน เจ็ด คน ซึ่งคณะรัฐมนตรีแต่งตั้ง จากสภาวิศวกร สภาสถาปนิก สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย แห่งละหนึ่งคน ในส่วนที่เหลือให้แต่งตั้งจากผู้มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ หรือประสบการณ์ด้านวิศวกรรม สถาปัตยกรรม การเงิน การคลังการบริหารจัดการวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี หรือด้านอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง และเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานของคณะกรรมการนโยบาย ให้อธิบดีกรมบัญชีกลางเป็นกรรมการ และเลขานุการ และให้ข้าราชการของกรมบัญชีกลาง ซึ่งอธิบดีกรมบัญชีกลางมอบหมายจำนวนสองคน เป็นผู้ช่วยเลขานุการ มาตรา ยี่สิบเอ็ด กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิต้องมีคุณสมบัติ และไม่มีลักษณะต้องห้าม ดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีสัญชาติไทย สอง มีอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ปี สาม ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย หรือไม่เคยเป็นบุคคลล้มละลายทุจริต สี่ ไม่เป็นคนไร้ความสามารถหรือคนเสมือนไร้ความสามารถ ห้า ไม่เคยได้รับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุด ให้จำคุก เว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ หก ไม่เป็นข้าราชการการเมือง ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น กรรมการ หรือผู้ดำรงตำแหน่งอื่น ในพรรคการเมือง หรือเจ้าหน้าที่ของพรรคการเมือง เจ็ด ไม่มีส่วนได้เสีย หรือมีผลประโยชน์ ขัดแย้ง โดยตรงกับการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งกรรมการ มาตรา ยี่สิบสอง กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมีวาระอยู่ในตำแหน่งคราวละ สาม ปี และอาจได้รับแต่งตั้งอีกได้ แต่จะดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกินสองวาระไม่ได้ เมื่อครบกำหนดอามวาระในวรรคหนึ่ง ให้ดำเนินการแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิใหม่ ภายใน หกสิบ วัน ในระหว่างที่ยังไม่ได้แต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิขึ้นใหม่ให้กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งพ้นจากตำแหน่งตามวาระนั้นอยู่ในตำแหน่ง เพื่อดำเนินงานต่อไป จนกว่ากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งได้รับแต่งตั้งใหม่เข้ารับหน้าที่ มาตรา สองสิบสาม นอกจากการพ้นจากตำแหน่ง อามวาระ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิพ้นจากตำแหน่งเมื่อ หนึ่ง ตาย สอง ลาออก สาม ขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้ามอามมาตรา สองหนึ่ง สี่ คณะรัฐมนตรี ให้ออก เพราะหย่อนความสามารถบกพร่อง หรือทุจริตต่อหน้าที่ หรือมีความประพฤติเสื่อมเสีย ในกรณีที่กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิพ้นจากตำแหน่งก่อนวาระ หรือมีการแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในระหว่างที่กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่แต่งตั้งไว้แล้ว ยังมีวาระอยู่ในตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตั้งเพิ่มขึ้น หรือแต่งตั้งแทนตำแหน่งที่ว่าง ให้ผู้ที่ได้รับแต่งตั้งนั้นดำรงตำแหน่งได้เท่ากับวาระที่เหลืออยู่ของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่แต่งตั้งไว้แล้วนั้น ทั้งนี้ ในกรณีการแต่งตั้งแทนตำแหน่งที่ว่าง หากวาระที่เหลืออยู่ไม่ถึง เก้าสิบ วันจะไม่แต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิแทนก็ได้ ในกรณีที่กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิพ้นจากตำแหน่งก่อนวาระ ให้คณะกรรมการนโยบายประกอบด้วยกรรมการทั้งหมด เท่าที่มีอยู่จนกว่าจะมีการแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิวรรคสอง มาตรา สองสิบสี่ ให้คณะกรรมการนโยบายมีอำนาจหน้าที่ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เสนอแนะนโยบายการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐต่อคณะรัฐมนตรี สอง เสนอแนะแนวทางในการพัฒนา และปรับปรุงประสิทธิภาพการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อให้เกิดความเป็นธรรม และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สาม กำกับดูแลการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐของหน่วยงานของรัฐ ให้เป็นไปตามแนวทางของพระราชบัญญัตินี้ สี่ วินิจฉัยความเป็นโมฆะของสัญญา หรือข้อตกลง ตามมาตรา หนึ่งศูนย์สี่ รวมทั้งตีความ และวินิจฉัยปัญหาข้อหารือ เกี่ยวกับประกาศที่คณะกรรมการนโยบายออกอามความในพระราชบัญญัตินี้ ห้า กำหนดมาตรฐานการปฏิบัติงาน และจรรยาบรรณของเจ้าหน้าที่ หก กำหนดแนวทาง วิธีปฏิบัติ แบบหรือตัวอย่าง เกี่ยวกับการปฏิบัติตามระเบียบที่ออกอามความในพระราชบัญญัตินี้ เจ็ด จัดทำรายงานเกี่ยวกับการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ เสนอคณะรัฐมนตรี อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง แปด ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กำหนดในพระราชบัญญัตินี้ หรือตามที่รัฐมนตรี หรือคณะรัฐมนตรีมอบหมาย ในการปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่อามวรรคหนึ่ง คณะกรรมการนโยบาย อาจเชิญเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง หรือบุคคลอื่นใดมาแสดงความคิดเห็นชี้แจง หรือให้ส่งเอกสาร หรือหลักฐาน ที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการพิจารณาได้ ผลการดำเนินการอามสี่ห้าหก และ เจ็ด ให้ประกาศในระบบเครือข่ายสารสนเทศ ของกรมบัญชีกลางอามวิธีการ ที่กรมบัญชีกลางกำหนด มาตรา สอง ห้า การประชุมคณะกรรมการนโยบายต้องมีกรรมการมาประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนกรรมการทั้งหมดจึงจะเป็นองค์ประชุมให้ประธานกรรมการเป็นประธานในที่ประชุมถ้าประธานกรรมการไม่มาประชุมหรือไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้ให้ที่ประชุมเลือกกรรมการซึ่งมาประชุมคนหนึ่งเป็นประธานในที่ประชุมการวินิจฉัยชี้ขาดของที่ประชุมให้ถือเสียงข้างมากกรรมการคนหนึ่งให้มีเสียงหนึ่งในการลงคะแนนถ้าคะแนนเสียงเท่ากันให้ประธานในที่ประชุมออกเสียงเพิ่มขึ้นอีกเสียงหนึ่งเป็นเสียงชี้ขาดประธานกรรมการหรือกรรมการผู้ใดมีส่วนได้เสียไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมในเรื่องซึ่งที่ประชุมพิจารณาห้ามมิให้เข้าร่วมประชุมหรือมีมติในเรื่องนั้นในกรณีที่มีเหตุอันควรสงสัยว่าประธานกรรมการหรือกรรมการผู้นั้นมีส่วนได้เสียโดยตรงหรือโดยอ้อมในเรื่องซึ่งที่ประชุมพิจารณาหรือไม่ให้ที่ประชุมพิจารณาตามระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนดซึ่งในระหว่างที่ประชุมพิจารณาเรื่องดังกล่าวจุลภาคประธานกรรมการหรือกรรมการผู้นั้นเมื่อได้ชี้แจงและตอบข้อซักถามแล้วจะต้องออกจากที่ประชุมและให้ถือว่าคณะกรรมการนโยบายประกอบไปด้วยประธานกรรมการและกรรมการทุกคนแล้วแต่กรณีที่ไม่ใช่ผู้ต้องออกจากที่ประชุมเพราะเหตุดังกล่าวมาตรา ยี่สิบหก คณะกรรมการนโยบายมีอำนาจแต่งตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อทำการใดๆแทนได้และให้นำบทบัญญัติมาตรา ยี่สิบห้า มาใช้บังคับกับการประชุมของคณะอนุกรรมการโดยอนุโลมส่วนที่สองคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐมาตรา ยี่สิบเจ็ด ให้มีคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐประกอบด้วย หนึ่ง ปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธานกรรมการ สอง กรรมการโดยตำแหน่งได้แก่อธิบดีกรมบัญชีกลางผู้แทนสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีผู้แทนสำนักงานปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาผู้แทนสำนักงบประมาณผู้แทนสำนักงานอัยการสูงสุดผู้แทนกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ สาม กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนไม่น้อยกว่าห้าคนแต่ไม่เกินเจ็ดคนซึ่งปลัดกระทรวงการคลังแต่งตั้งจากผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญหรือประสบการณ์ด้านวิศวกรรมสถาปัตยกรรมการเงินการคลังการบริหารจัดการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้องและเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานของคณะกรรมการวินิจฉัยให้อธิบดีกรมบัญชีกลางมอบหมายข้าราชการของกรมบัญชีกลางคนหนึ่งเป็นกรรมการและเลขานุการและอีกสองคนเป็นผู้ช่วยเลขานุการมาตรา ยี่สิบแปด ให้นำบทบัญญัติมาตรา ยี่สิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบสอง และมาตรา ยี่สิบสาม มาใช้บังคับกับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในส่วนที่สองของหมวดสาม คณะกรรมการ โดยอนุโลม มาตรา ยี่สิบเก้า ให้คณะกรรมการวินิจฉัยมีอำนาจหน้าที่ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เสนอแนะแนวทางการปรับปรุงแก้ไขปัญหา เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุต่อคณะกรรมการนโยบาย สอง ให้คำปรึกษา แนะนำ แก่เจ้าหน้าที่ หรือหน่วยงานของรัฐ เกี่ยวกับการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ สาม ตีความและวินิจฉัยปัญหาข้อหารือ เกี่ยวกับการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ กฎกระทรวง หรือระเบียบที่ออกตามความในพระราชบัญญัตินี้ สี่ ยกเว้น หรือผ่อนผัน การไม่ปฏิบัติตามกฎกระทรวง หรือระเบียบที่ออกตามความในพระราชบัญญัตินี้ ห้า เสนอความเห็นต่อปลัดกระทรวงการคลังในการพิจารณาสั่งให้ผู้ยื่น ข้อเสนอ หรือคู่สัญญา เป็นผู้ทิ้งงาน และการเพิกถอนรายชื่อผู้ทิ้งงาน รวมทั้งเสนอความเห็นต่อปลัดกระทรวงการคลัง และรัฐมนตรีในการพิจารณาอุทธรณ์คำสั่งลงโทษ ให้เป็นผู้ทิ้งงาน หก จัดทำรายงานเกี่ยวกับปัญหา และอุปสรรคในการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุเสนอคณะกรรมการนโยบาย อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เจ็ด ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กำหนดในพระราชบัญญัตินี้ หรือตามที่คณะกรรมการนโยบาย รัฐมนตรี หรือคณะรัฐมนตรีมอบหมาย ผลการดำเนินการตาม สอง สาม สี่ และ หก ให้ประกาศในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลางตามวิธีการที่กรมบัญชีกลางกำหนด การตีความและวินิจฉัยปัญหาข้อหารือตาม สาม ถ้าหน่วยงานของรัฐมีข้อหารือตามมาตรา แปด มาตรา สิบสาม หรือมาตรา สิบสี่ ให้คณะกรรมการวินิจฉัยพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วันนับ แต่วันที่ได้รับข้อหารือ และให้คณะกรรมการวินิจฉัยมีอำนาจสั่งระงับการจัดซื้อจัดจ้างไว้ก่อนได้หากเห็นสมควรเว้นแต่หน่วยงานของรัฐจะได้ลงนามในสัญญาจัดซื้อจัดจ้างแล้ว ในกรณีที่คณะกรรมการวินิจฉัยได้มีคำวินิจฉัยตามวรรคสามว่าการไม่ปฏิบัติตามมาตรา แปด มาตรา สิบสาม หรือมาตรา สิบสี่ มีผลต่อการจัดซื้อจัดจ้างอย่างมีนัยสำคัญ ให้คณะกรรมการวินิจฉัยมีอำนาจสั่งยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างนั้น เว้นแต่หน่วยงานของรัฐจะได้ลงนามในสัญญาจัดซื้อจัดจ้างแล้ว มาตรา สามสิบ คณะกรรมการวินิจฉัยมีอำนาจแต่งตั้งคณะอนุกรรมการ เพื่อทำการใดๆแทนได้ ให้นำบทบัญญัติมาตรา ยี่สิบห้า มาใช้บังคับกับการประชุมของคณะกรรมการวินิจฉัย และคณะอนุกรรมการ โดยอนุโลม มาตรา สามสิบเอ็ด คณะกรรมการวินิจฉัยมีอำนาจเรียกให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง หรือบุคคลอื่นได้มาชี้แจง หรือให้ถ้อยคำ หรือให้ส่งเอกสาร หรือหลักฐานที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการพิจารณาได้ ส่วนที่สาม คณะกรรมการราคากลาง และขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการ มาตรา สาม สอง ให้มีคณะกรรมการราคากลาง และขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการ ประกอบด้วย หนึ่ง อธิบดีกรมบัญชีกลาง เป็นประธานกรรมการ สอง กรรมการ โดยตำแหน่ง ได้แก่ ผู้แทนกระทรวงกลาโหม ผู้แทนกระทรวงการคลัง ผู้แทนกระทรวง ดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจ และสังคม ผู้แทนกระทรวงพาณิชย์ ผู้แทนกระทรวงสาธารณสุข ผู้แทนสำนักงบประมาณ ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการนโยบาย รัฐวิสาหกิจ ผู้แทนกรมชลประทาน ผู้แทนกรมทางหลวง ผู้แทนกรมทางหลวงชนบท ผู้แทนกรมโยธาธิการ และผังเมือง และผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน สาม กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนไม่น้อยกว่า เจ็ด คน แต่ไม่เกิน สิบเอ็ด คน ซึ่งปลัดกระทรวงการคลังแต่งตั้งจากสภาวิศวกร สภาสถาปนิก สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย แห่งละหนึ่งคน ในส่วนที่เหลือ ให้แต่งตั้งจากผู้มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ หรือประสบการณ์ ในด้านพัสดุ หรือด้านอื่นอันเป็นประโยชน์ต่องานของคณะกรรมการราคากลาง ให้อธิบดีกรมบัญชีกลางมอบหมายข้าราชการของกรมบัญชีกลางคนหนึ่ง เป็นกรรมการ และเลขานุการ และอีกสองคนเป็นผู้ช่วยเลขานุการ มาตรา สามสิบสาม ให้นำบทบัญญัติมาตรา สยี่สิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบสอง และมาตรา ยี่สิบสาม มาใช้บังคับ กับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในส่วนที่ สาม ของหมวด สาม คณะกรรมการ โดยอนุโลม มาตรา สามสิบสี่ ให้คณะกรรมการราคากลางมีอำนาจหน้าที่ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ออกประกาศกำหนดหลักเกณฑ์ และวิธีการกำหนดราคากลาง สอง กำกับดูแลการกำหนดราคากลาง ให้เป็นไปตามแนวทางของพระราชบัญญัตินี้ สาม ให้คำปรึกษา แนะนำ แก่เจ้าหน้าที่ หรือหน่วยงานของรัฐ เกี่ยวกับการดำเนินการตามหลักเกณฑ์ และวิธีการกำหนดราคากลาง สี่ ตีความและวินิจฉัยปัญหาข้อหารือ เกี่ยวกับหลักเกณฑ์ และวิธีการกำหนดราคากลาง ห้า ยกเว้น หรือผ่อนผันกรณี ที่ไม่สามารถปฏิบัติตามรายละเอียดของหลักเกณฑ์ และวิธีการกำหนดราคากลางอันหนึ่ง หก พิจารณา ข้อร้องเรียนกรณีที่เห็นว่าหน่วยงานของรัฐมิได้ปฏิบัติให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ และวิธีการกำหนดราคากลาง เจ็ด ออกประกาศกำหนดหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขในการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการที่มีสิทธิเป็นผู้ยื่นข้อเสนอต่อหน่วยงานของรัฐ แปด จัดทำรายงานเกี่ยวกับปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินการกำหนดราคากลางของหน่วยงานของรัฐ และการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการที่มีสิทธิเป็นผู้ยื่นข้อเสนอต่อหน่วยงานของรัฐเสนอคณะกรรมการนโยบายอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เก้า ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กำหนดในพระราชบัญญัตินี้ หรือตามที่คณะกรรมการนโยบาย รัฐมนตรี หรือคณะรัฐมนตรีมอบหมาย ผลการดำเนินการอัมหนึ่งสี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด ให้ประกาศในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลางอาวิธีการที่กรมบัญชีกลางกำหนด ประกาศอามหนึ่งและ เจ็ด ให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา มาตรา สามสิบห้า คณะกรรมการราคากลางต้องพิจารณาทบทวนหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดราคากลางอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เมื่อได้ทบทวนหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดราคากลางอามวรรคหนึ่งแล้ว ให้ประกาศในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลาง และประกาศในราชกิจจานุเบกษาด้วย มาตรา สามสิบหก คณะกรรมการราคากลาง มีอำนาจแต่งตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อทำการใดๆแทนได้ทั้งนี้ ให้แต่งตั้งตามความเชี่ยวชาญในแต่ละประเภทของพัสดุ เช่น งานก่อสร้างยาและเวชภัณฑ์ หรือพัสดุที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้นำบทบัญญัติมาตรา สยี่สิบห้า มาใช้บังคับกับการประชุมของคณะกรรมการราคากลาง และคณะอนุกรรมการ โดยอนุโลม ส่วนที่ สี่ คณะกรรมการความร่วมมือป้องกันการทุจริต มาตรา สามสิบเจ็ด ให้มีคณะกรรมการความร่วมมือป้องกันการทุจริต ประกอบด้วย หนึ่ง ปลัดกระทรวงการคลัง เป็นประธานกรรมการ สอง กรรมการ โดยตำแหน่ง ได้แก่ อธิบดีกรมบัญชีกลาง ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ผู้แทน สำนักงบประมาณ ผู้แทน สำนักงานอัยการ สูงสุด ผู้แทน สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ และผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สาม กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนไม่น้อยกว่า ห้า คน แต่ไม่เกิน เจ็ด คน ซึ่งปลัดกระทรวงการคลังแต่งตั้งจากองค์กรเอกชนที่จัดตั้งขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ในการต่อต้านการทุจริต หรือส่งเสริมด้านคุณธรรม และจริยธรรม ทั้งนี้ องค์กรเอกชนดังกล่าว ต้องเป็นนิติบุคคล ตามกฎหมายไทย ที่มีผลงานเป็นที่ยอมรับ และได้ดำเนินงานมาแล้วไม่น้อยกว่า สอง ปี ให้อธิบดีกรมบัญชีกลางมอบหมายข้าราชการของกรมบัญชีกลางคนหนึ่ง เป็นกรรมการ และเลขานุการ และอีกสองคนเป็นผู้ช่วยเลขานุการ มาตรา สามสิบแปด ให้นำบทบัญญัติมาตรา สยี่สิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบสอง และมาตรา ยี่สิบสาม มาใช้บังคับกับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในส่วนที่ สี่ ของหมวด สาม คณะกรรมการ โดยอนุโลม มาตรา สามสิบเก้า ให้คณะกรรมการคปชมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง กำหนดแนวทาง และวิธีการในการดำเนินงานโครงการความร่วมมือป้องกันการทุจริต ในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ สอง กำหนดแบบของข้อตกลงคุณธรรม และแบบรายงานของผู้สังเกตการณ์ สาม คัดเลือกโครงการการจัดซื้อจัดจ้าง เพื่อเข้าร่วมโครงการความร่วมมือป้องกันการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ สี่ คัดเลือกผู้สังเกตการณ์เพื่อเข้าร่วมโครงการความร่วมมือป้องกันการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ห้า ตีความและวินิจฉัย ปัญหาข้อหารือ เกี่ยวกับแนวทาง และวิธีการในการดำเนินงานโครงการความร่วมมือป้องกันการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐอามหนึ่ง หก ยกเว้น หรือผ่อนผันกรณีที่ไม่สามารถปฏิบัติตามรายละเอียดของแนวทาง และวิธีการในการดำเนินงานโครงการความร่วมมือป้องกันการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐอามหนึ่ง เจ็ด พิจารณา ข้อร้องเรียนกรณีที่เห็นว่าหน่วยงานของรัฐไม่ได้ปฏิบัติให้เป็นไปตามแนวทาง และวิธีการในการดำเนินงานโครงการความร่วมมือป้องกันการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐอามหนึ่ง แปด จัดทำรายงานผลการประเมินโครงการการจัดซื้อจัดจ้างที่เข้าร่วมโครงการความร่วมมือป้องกันการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเสนอคณะกรรมการนโยบายอย่างน้อย ปีละหนึ่งครั้ง เก้า ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กำหนดในพระราชบัญญัตินี้ ผลการดำเนินการอามวรรคหนึ่งให้ประกาศในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลางอามวิธีการที่กรมบัญชีกลางกำหนด มาตรา สี่สิบ คณะกรรมการคบทมีอำนาจแต่งตั้งคณะอนุกรรมการ เพื่อทำการใดๆแทนได้ ให้นำบทบัญญัติมาตรา สองสิบห้า มาใช้บังคับกับการประชุมของคณะกรรมการคปท และคณะอนุกรรมการโดยอนุโลม ส่วนที่ ห้า คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์และข้อร้องเรียน มาตรา สี่สิบเอ็ด ให้มีคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์และข้อร้องเรียน ประกอบด้วย หนึ่ง ปลัดกระทรวงการคลัง เป็นประธานกรรมการ สอง กรรมการ โดยตำแหน่ง ได้แก่ อธิบดีกรมบัญชีกลาง ผู้แทนสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ผู้แทนสำนักงบประมาณ ผู้แทนสำนักงานอัยการ สูงสุด ผู้แทนกรมส่งเสริม การปกครองท้องถิ่น ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการนโยบาย รัฐวิสาหกิจ และผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน สาม กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนไม่น้อยกว่า ห้า คน แต่ไม่เกิน เจ็ด คน ซึ่งปลัดกระทรวงการคลังแต่งตั้งจากสภาวิศวกร สภาสถาปนิก สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และสภาอุตสาหกรรม แห่งประเทศไทย แห่งละหนึ่งคน ในส่วนที่เหลือให้แต่งตั้งจากผู้มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ หรือประสบการณ์ด้านวิศวกรรม สถาปัตยกรรม การเงิน การคลังการบริหารจัดการวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี หรือด้านอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง และเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานของคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ ให้อธิบดีกรมบัญชีกลางมอบหมายข้าราชการของกรมบัญชีกลางคนหนึ่ง เป็นกรรมการ และเลขานุการ และอีกสองคนเป็นผู้ช่วยเลขานุการ มาตรา สี่สิบสอง ให้นำบทบัญญัติมาตรา สองหนึ่ง มาตรา สองสอง และมาตรา สองสาม มาใช้บังคับกับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในส่วนที่ ห้า ของหมวด สาม คณะกรรมการ โดยอนุโลม มาตรา สี่สิบสาม ให้คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง พิจารณาและวินิจฉัยอุทธรณ์ตามมาตรา หนึ่งหนึ่งเก้า สอง พิจารณาข้อร้องเรียนกรณีที่เห็นว่าหน่วยงานของรัฐมิได้ปฏิบัติให้เป็นไปตามแนวทางของพระราชบัญญัตินี้ กฎกระทรวง หรือระเบียบที่ออกตามความในพระราชบัญญัตินี้ สาม จัดทำรายงานเกี่ยวกับปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินการพิจารณาอุทธรณ์และข้อร้องเรียนเสนอคณะกรรมการนโยบายอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง สี่ ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กำหนดในพระราชบัญญัตินี้ หรือตามที่คณะกรรมการนโยบาย รัฐมนตรี หรือคณะรัฐมนตรีมอบหมาย ผลการดำเนินการอามหนึ่ง สอง และ สาม ให้ประกาศในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลางอามวิธีการที่กรมบัญชีกลางกำหนด การยื่นข้อร้องเรียน และการพิจารณา ข้อร้องเรียนอามสองให้เป็นไปตามระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนด ในกรณีที่พิจารณาข้อร้องเรียนอามสองแล้วรับฟังได้ว่าหน่วยงานของรัฐมิได้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ หรือกฎกระทรวง หรือระเบียบที่ออกตามความในพระราชบัญญัตินี้ ให้คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์มีอำนาจสั่งระงับการจัดซื้อจัดจ้างไว้ก่อนได้ เว้นแต่จะได้ลงนามในสัญญาจัดซื้อจัดจ้างแล้ว ในกรณีที่คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์กระทำการตามหน้าที่ โดยสุจริตย่อมได้รับการคุ้มครอง ไม่ต้องรับผิดทั้งทางแพ่ง ทางอาญา หรือทางปกครอง มาตรา สี่สิบสี่ คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์มีอำนาจแต่งตั้งคณะอนุกรรมการ เพื่อทำการใดๆแทนได้ ให้นำบทบัญญัติมาตรา สองสิบห้า มาใช้บังคับกับการประชุมของคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์และคณะอนุกรรมการโดยอนุโลม ให้นำบทบัญญัติมาตรา สี่สิบสาม วรรคห้า มาใช้บังคับกับการกระทำการอามหน้าที่ของคณะอนุกรรมการโดยอนุโลม มาตรา สี่สิบห้า คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์มีอำนาจเรียกให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหรือบุคคลอื่นใดมาชี้แจงหรือให้ถ้อยคำหรือให้ส่งเอกสารหรือหลักฐานที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการพิจารณาได้